เด็ก สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับนี่เจ้าของร้านนะครับผม เจ้าของร้านสวยครับหล่อทั้งคู่นะครับ
มีที่นั่งเยอะเลยนะบอลนะคะ
ที่นั่งเยอะเลยเนาะ
ที่นั่งเยอะตอนนั้นไม่มีที่นั่ง
ร้านตั้งเตียมเจ๊งค่ะอยู่ที่ น่านค่ะ
อยู่น่านนะคะ
พอแล้ว
อยู่ที่บ้านอะไรบ่อถวก ครับเจ้าของร้านบริการเองนะครับ แน่นอน เพื่อนผมเองนะครับมาได้ครับตั้งเตรียมเจ๊งครับ
อาหารมาเริ่มจะครบกันแล้วนะคะตอนนี้ เยอะมาก
สั่งแบบ
สั่งแบบอะไร
ต้องห่อกลับบ้าน บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับมาน่านต้องมาทานร้านนี้ครับ ร้านอาหารวันนี้พาคุณตาคุณยายมาด้วยนะครับ น้องราเชนพี่ทอฝันบ๊ายบายหน่อยพี่ทอฝัน ไม่ทอฝันไม่สนใจนะครับหิวมาก นะครับ
ราเชนบ๊ายบาย
อาหารแบบเบาๆเบาๆ